ในฐานะประชาชนต้องเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยตามมาตรการความปลอดภัยของประชาชนที่เข้าชุมนุม
นายชัยวัฒน์สินสุวงศ์ผู้ประสานงานเครือข่ายภาคประชาชนไทย ยื่นหนังสือขออุทธรณ์คำสั่งสำนักงานเขตพระนคร
ก็จะเป็นไปด้วยความยากประชาชนไทยมีเจตนาที่แน่วแน่ว่าไม่ต้องการใช้
เรื่องให้ออกจากพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงพร้อมทั้งรื้อถอนเก็บอุปกรณ์เต็นท์หรือเพิงพักและสิ่งก่อสร้างต่างๆโดยทันที
และด้านอื่นๆจากพยาน ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการตาม แล้วก็ขอสำเนาด้วยก็จะลงเลขลับ
โดยมีนายสัญญาจันทรัตน์ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นตัวแทนรับหนังสือ
เพราะว่าลูกหลานแล้วก็ ก็ไม่ได้ยื่นเรื่อง
โดยนายชัยวัฒน์ย้ำว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิใช้พื้นที่สนามหลวง และเป็นเรื่องยากที่จะหาสถานที่รองรับผู้ชุมนุมที่พักค้างคืนกว่า สามหมื่น คน
ชอบก็จะยืนยันในผลและหลักการตั้งแก้ไขนะครับ
จำนวนคนที่มาชุมนุมพักค้างกว่า สามหมื่น คนและระหว่างเปิดเวทีปราศัยจะมีประชาชนหมุนเวียนเข้าร่วมชุมนุมอีกกว่าหมื่นคน ถ้าจะไปใช้พื้นที่อื่นจึงไม่มีความเหมาะสม เมื่อเทียบกับจำนวนประชาชนที่เข้าร่วม ชุมนุมที่จะรองรับได้ทั้งหมดแล้วก็ในพื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ยก็ยังยืนยันว่าที่เขตตั้งประเด็นว่าผมบุกรุกผมยืนยันผมไม่ใช่บุกรุกนะ เพราะว่าผมก็เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าไปร่วมได้แล้วอยากให้ร่วมด้วยซ้ำไปก็เป็นพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกันได้อยู่
ระเบียบการใช้เนี่ยก็จะเน้นว่าให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับโดยเน้นงานพระราชพิธีนะครับรัฐพิธีหรืองานประเพณีสำคัญหรืองานที่ส่วนราชการเนี่ยร้องขอมาก็มีระเบียบวิธีการใช้หน่วยงานราชการมาขอใช้เนี่ยก็ต้องมีการวางเงินค้ำประกันถูกต้องทุกอย่างนะครับทีนี้ เมื่อก่อนนั้นเนี่ยยอมรับไหมครับยอมรับว่ามีการใช้พื้นที่ ของผู้ชุมนุมแต่ว่าหลังจากที่กรุงเทพมหานครปรับปรุงแล้วเนี่ยก็ยังไม่มี นะครับ
การชุมนุมของเครือข่ายภาคประชาชนไทยที่บริเวณท้องสนามหลวง เริ่มชุมนุมตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยกรุงเทพมหานครยื่นข้อเสนอให้ทางกลุ่ม ย้ายสถานที่การชุมนุมไปยังสวนสรานรม สนามชัย และศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เนื่องจากกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนสนามหลวง เป็นพื้นที่โบราณสถาน และกรุงเทพมหานครได้ออกระเบียบการใช้พื้นที่ใหม่ เช่นห้ามชุมนุมทางการเมืองหรือนอนค้าง ภายใต้พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองในที่สาธารณะ และพระราชบัญญัติโบราณสถาน ซึ่งมีซึ่งมีโทษสูงสุดจำคุก สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท